ขนมจีนน้ำยาปูหกโล
ใส่ไปเลยค่ะจุกๆทำเองกินเอง
ดูดิ
ทิชชู่บานเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้
มีทั้งเนื้อปลา เนื้อปู มีกุ้งด้วยนะทุกคน
ติดไม่เป็นไรก่อน
โอ้โหขนมจีนน้ำยากุ้ง
โอ้
โอ้ อร่อยอร่อย
โหอร่อยมากเลยข้นมาก แซ่บมาก โอ้
มึงจะไปอาบคืนนี้ด้วยไหมล่ะ เอามาล่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง icebank Diary และนี่คือรายการ
ไอซัดแบงค์โซ้ย
วันนี้เราจะทำเมนูขนมจีนน้ำยาปูหกโล ใครอยากกิน
เทวดา
ใครอยากกิน
เทวดาฟ้าดินไอหมูตอนเนี่ย
คนบ้าชื่อยาวขนาดนั้นแม่
มาคุณยาย มาบอกส่วนผสมเมนูนี้กันว่ามีอะไรบ้าง
พริกแกงเลยนี่เป็นพริกแกงใต้นะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บมีกะปิมีน้ำปลา มีผงปรุงรสมีเกลือแล้วก็ผงชูรส
อืม
และนี่พระเอกของเราปูกล้ามโตๆเนื้อแน่นๆเลยจ้า
อืม
มีกะทิส่วนผักก็มีถั่วงอกแตงกวาใบแมงลักแล้วก็ถั่วฝักยาว
ให้ถามหน่อยแม่ว่าทำไมขนมจีนน้ำยาปูอ่ะเราต้องมีปลาด้วย
นะ อ๋ออ๋อวันนี้แม่ใช้ปลาน้ำดอกไม้แม่จะมาเอาโขกทำน้ำยาให้มันข้นหน่อยบางคนก็ไม่ใช้เนื้อปลาใช้เนื้อปูแต่วันนี้แม่เห็นเนื้อปูมันเสียดายจะเอาไปโขลกแล้วมันก็จะแหลกหายกันไปเลยก็เลยจะทำน้ำยาให้มันเข้มข้นด้วยความเพิ่มเนื้อปลาเข้าไปหน่อยส่วนเนื้อปูของเราวันนี้เรา
อ่า
อืม
ใช้หกกิโลนะอันนี้เราวางเพียงบางส่วน
ไป
ขั้นตอนเยอะไหมแม่
อันนี้ง่ายมากง่ายมากไปจดสูตรเอาเดี๋ยวแม่จะขึ้นลิงก์แล้วก็ไปดู
โอ้ คุณรู้ด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวแม่จะขึ้นลิงก์ให้นะแล้วก็ไปจดสูตรแล้วก็ทำตามแม่เลยง่ายมากขอบอก
เออ
เออ
ปกติไอปลาน้ำดอกไม้มันมีเกล็ดไหมแม่
มีเกล็ดขอดเกล็ดมันก่อน
แล้วทำไมแม่เลือกปลาน้ำดอกไม้เพราะอะไร
เขาชื่อมันเพราะดี
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่ มันใช้ปลาอะไรก็ได้ไงแล้วรอบที่แล้วเราทำเป็นปลาอะไรยะที่เราทำน้ำยากะทิอะ
อ๋อถ้าอย่างที่ถ้าเป็นภาคกลางไม่ใช้ปลาช่อน
เออใช่ที่เราเคี่ยวกันที่เราโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเป็นภาค
แล้วทำไมแม่เปลี่ยนจากปลาช่อนเป็นปลานี้แทน
อันนี้เป็นเป็นน้ำยาใต้
อันนี้ชื่อเพาะ
เป็นชื่อมันเพราะ แล้วก็มาล้างเกลือกันนะจ๊ะขัดทั้งหมดเนี่ยเลือดน่องกระดูกเนี่ยอันนี้ปลาเนี่ยแม่ซื้อมานะดอกไม้ที่ตลาดแถวบ้านแม่เนี่ยโลร้อยยี่สิบทุกคนว่าแพงไหมช่วยคอมเมนต์ตอบบอกแม่หน่อยว่าแถวบ้านใครซื้อได้ถูกกว่านี้
มาเดี๋ยวเราจะฉีกใบมะกรูดนะคะสักครึ่งหนึ่งประมาณสิบใบสิบห้าใบเอาไปต้มปลามันจะได้ดับกลิ่นคาวทุกคน
ไม่ใส่ปลามันกระดาษทิชชู่ที่บ้านมีเต็มเลยไม่ใส่เข้าไปแล้ว
เอาเอาได้
ไม่ได้เร็วๆเออ
เอาได้เอาได้เร็วๆใช่ไหม เอองั้นทำเป็นน้ำยาปูกระดาษจิ๊จู้
เฮ้ย
ขั้นตอนไปเราก็มาต้มปลานะคะ
ขับรถอยู่ขับรถ
ตั้งตั้งน้ำให้เดือดเลยก็ใส่ปลาลงไปเลย
ต้มนานไหมแม่
ห้ายี่สิบนาที
แล้วก็ค่อยเอาเนื้อมันมาบี้อีกทีเหรอ
ใช่ให้หอมหน่อยดับกลิ่นเข้าไปหน่อยใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยดับคาวนิดนึง
มาถึงขั้นตอนอะไรครับแม่
อันนี้เป็นอ่าเครื่องแกงเครื่องแกงอันนี้เพิ่งแกงใต้เดี๋ยวแม่จะมาตำโขลกกับกะปิเพิ่มกะปิเข้าไป
แล้ววันนี้คิดว่าเราจะทำรสชาติเป็นไงบ้าง
ใช่ไหม
โอ้โหคุณคุณมีรองพื้นด้วยเหรอเหมือนร้านที่เขาขายเลยอ่ะ
ใช่ใช่ฉันฉันต้อง
ทำอะไรหรอ
คุณลองคุณเขาลองพื้นไง
นั่นหน่อย ไปลองพื้นให้นูนหน่อยให้นูนสวยๆหน่อยเห็นไหมพริกแกงนะพริกพริกแกงของแม่อันนี้คือห้าขีดห้าขีดก็ใส่กะปิเข้าไปหนึ่งช้อนพลูนอย่างนี้ตามไปให้มันเนื้อให้มันเข้าเนื้อกันอ่ะ
เออ
แล้วพี่แกงร้านไหนแม่ซื้อหรือแม่ทำเองอะ
เอาตามตลาดแต่ถ้าใครตำเป็นใครสะดวกตำก็ตำเองได้
หรือถ้าใครมีพิกัดพริกแกงใต้อร่อยๆก็มาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะเพราะว่าเราชอบกินมาก
เติมกะปิเข้าไปหน่อยถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นน้ำยาภาคกลางเราก็ต้องเติมกระชายใส่กระชายเยอะๆ
หนูเออหนูก็ว่ากระชายมันหายไปไหนวะ
อืม แล้วฉันก็ทำให้ดูหลายที่ไม่จำอ่ะตายไปก็คือรูปไม่ได้เลยสูตรตำรากับข้าวแต่ผู้ชมเนี่ยได้หมดทุกคน
ได้
อันนี้เหมือนมีเนื้อเนื้อปลาอยู่ในพริกแกงเอาเลย
เออบางอย่าง
ยัง ฟูมาก
มันฟูมากเลย
ฟูยิ่งฟูเท่าไหร่ยิ่งเผ็ดเท่านั้นอ่ะ
หรอแม่ โอ้ยแต่กลิ่นก็เผ็ดแล้วเนี่ย
ใช่
ได้กลิ่นอย่างเผ็ดเลย
พอเราต้มปลาจนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็มาแกะปลา นี่คือปลาเราสดมากนะ พอเราแหวกออกมันมันไม่เละเลยเห็นปะเนี่ยมันง่ายมากสดๆอย่างเงี้ยใส่ไปหายเลยเห็นไหมโหง่ายมาก
นี้ก็เอามาตำ
ตำปลาแล้วเราก็มาใส่พริกแกงลงไปคลุกกันค่อยๆตำไป อันนี้เป็นหางกะทินะ หางกะทิ
อุ้ยเหรอแม่
ว่ามันร้อนว่ามันร้อนเอาหางกะทิตั้งไฟจนร้อนๆอุ่นๆแล้วนะ
อืม
เราก็มาใส่นี่เลยน้ำปลาที่เราโขลกเอาไว้
อืมมันแบบมันดูแบบเหมือนปุยนุ่นมากเลยเนาะ
เราเทพรวดไปเลยไม่ได้หรอแม่
ได้ทำมันทำได้ทุกแบบแหละแต่ว่าแต่แม่เขาจะอยากค่อยๆคนค่อยๆคนให้มันค่อยๆกระแตกกระจายไป มันอยู่ที่วิธีใครวิธีมันเลยเอาเอาตามบ้านไหนถนัดเลยค่ะเนี่ยมันรู้สึกได้ถึงความมาแล้วนะคนเออมันเหนือแล้ว
หนืดเหรอ
เริ่มเดือดแล้วเราก็เติมนี่ก่อนน้ำตาลปี๊บไปก่อนหนึ่งช้อนพูนๆเติมไปก่อนถ้าใครชอบรสแบบไหนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ระดับเอาแต่นี่อันแรกแม่ใส่ไปก่อนนะหนึ่งช้อนเกลืออีกครึ่งช้อนโต๊ะผงนวยหนึ่งช้อนผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อน
โอ้ยช้อนพูนทุกอย่างคือพูนหมดเลยนะคะ
ผงช้อนพูน น้ำปลา อีกสักสองช้อนโต๊ะค่อยไล่ระดับไปเราไม่ต้องใจร้อนที่จะใส่ไปพรวดพลาดเพราะถ้าผิดพลาดไปเดี๋ยวจะแก้ไขยากเดี๋ยวมาชิมแล้วก็มาใส่หัวกะทิ
หัวกะทินี่ใส่หมดเลยไหมแม่
ใส่หมดเลยค่ะ
คือแม่ซื้อกะทิมาทั้งหมดกิโล
สองโล
ก็คือหมด
แล้วในขณะที่เราเติมหัวกะทิลงไปแล้วนะเราก็ต้องคนในระดับไฟกลางนะต้องคนอย่าทิ้งมือ
นี่เตรียมช้อนมารอชิม
เออแล้วก็คนคนไว้คนอยู่ตลอดน้ำยาแกงใต้จะไม่เหมือนน้ำยาภาคกลาง
เพราะอะไร
ภาคกลางคือจะคนไปเรื่อยคนไปนานๆคนให้แตกมันแต่ถ้าน้ำยาใต้ไม่เขามาห้องเขาไม่เอาแบบนั้นพอเดือดอีกทีนึงก็ชิมรสชาติก็ปิดเลยจบเลยแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากง่ายมาก
จบ ง่ายไหมทุกคนทุกคนคิดว่าทุกคนทำตามได้ไหม
อ่าแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดที่เราฉีกเอาไว้นะ ใส่ไปมันจะได้หอมๆใส่ไปเลย
แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะคะทุกคนไปเนื้อปู อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
ใส่ไปเลยค่ะจุกๆค่ะทำเองกินเองเนื้อปูที่เราใส่อันนี้ลงไปนะมันจะเป็นส่วนกล้ามแล้วก็ส่วนขาเดี๋ยวก้อนกันเชียงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องกินเป็นก้อน
แม่ขอชิมหน่อยได้ไหม
อืม
อ๋อ
นะบอกแล้วอืมแน่นอน
ดี
หลังจากที่เราใส่เนื้อปูไปแล้วนะเราก็คนด้วยไฟกลางรอบหนึ่งให้มันเขาเดือดอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดแก๊สเลยพอเลยจบเลยเกมเสิร์ฟได้เลยจ้า
โอ้ my god
นี่อะไรเนี่ยมานั่งแอคใส่แว่นเนี่ยคืออะไร
ผมนนทนนท์นะ
เฮ
เอ้ย
นนท้
ย
อ๋อแต่เราชอบใส่แว่นโอ้
นนท์ ใช่ใช่โอ้ย
ตายแล้วมานั่งแอคใส่แว่น
คือผมมาไปกินอาหารมาอย่างหนึ่งแล้วมันแพ้แล้วตาเตอที่บวมหมดเลย
ใช่ ใช
ก็เลย่คิดว่าเดี๋ยวใส่แว่นไปก่อนดีกว่าตอนแรกจะไม่ถ่ายด้วยแต่ว่าไอ้ผมนั่งกินด้วยกันไปเถอะ
ใช่เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่คุณ request แล้วคุณจะไม่มานั่งทานมันก็กระไรอยู่นะฮะ
ใช่ วันนี้นะครับขนมจีนน้ำยาปูหกกิโลของเรานะฮะออกมาได้เท่านี้นะครับผมอันนี้เราตักมาแค่ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ปูเนี่ยปูก้อนเมื่อกี้แม่ไอซ์ก็คือโรยลงไปแล้วนะครับแล้วก็ใครเนื้อสัตว์ยังไม่พอสามารถเติมกุ้งเผาได้ด้วยนะเอามาใส่แกล้มด้วยเออไม่ต้องกังวลเรื่องว่าโอ้ยกินแล้วไม่ได้เนื้อปูเลยกินน้ำยาปูแล้วหาปูไม่เจอนี่
ใช่ใช่ใช่
นี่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 ดูในนี่ดูในจานที่แม่ตักก่อนเนี่ย
โอ้
นี่ก้อนเป็นก้อนแล้วจ้า
โหดูดิ
ทิชชู่บานเลย
ดูดิไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอเอไอไอโค้ดอันนี้
มีทั้งเนื้อปลาเนื้อปูแล้วก็กันเชียงด้วย
เนื้อไม่เอด้วย
นะแม่เลื่อยเนื้อตัวเองลงไปด้วยเหรอ
ไอชอบกินแบบชุ่มๆโทษค่ะโทษนะ
จุกๆเลย
ขออนุญาตใช้แบบนี้ละ
อันนี้กินขนมจีนหรือกินน้ำแกงคนมาขอ
ข้นข้นมากทิชชู่เยอะอย่างเงี้ยแหละพี่
บอกว่าไม่มี
ไม่มีทิชชู่
ไม่มีปลาไม่มีปูเลย โอ้
มึงจะไปอาบคืนนี้ด้วยปะล่ะ
ผมใส่บ้างนะ
มาไอตักให้แบงค์ไหมหรือว่าแบงค์แยกตักเอง
เอาเอาขอแบบว่าเน้นๆเลยโอ้โห
นี่ของแบงค์ของแบงค์
โอ้โ
โอ้
ลงไป
ห
ลงไป
เห็นไหมน่ะ
ร้านนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยถ้วยหนึ่งแม่
ไม่ทำขายทำไม่ได้ไม่ให้ทำเจ๊ง
จริง
เจ๊งไหม
เจ๊งพี่
เห็นปูไหมนะผู้ชมเห็นปูไหมเนี่ยก้อนขนาดเนี้ย
คุณผู้ชมเห็นปูคุณผู้ชมคุณผู้ชม
คุณผู้ชม คนเก่าเลย
คุณผู้ชมคุณผู้
ได้
แซวแซว
ชม
นั่งเบรกกันอยู่ตายแล้วงั้นกินดีกว่านี่ดูดู
เป็นไงบ้าง
เต้นโชว์ต้นโชว์
ไงแม่รสชาติ
มันก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว
เออทุกคน
โอ้โห เนื้อปูของผมมันโหดมากเลย เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะมันจะต้องมีพวกแบบไข่ต้มพริกทอดอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
อืม
เราไม่กินไงเราเน้นไวเราเน้นแบบรีบทำรีบถ่ายนี่ดูไอ
อืม
ดีบอกแล้วดี
โหอร่อยมากเลยข้นมากข้นมากแซ่บมาก
คือรอบเนี้ยไม่ได้เติมน้ำปลาเลยอะมันไม่ได้เติมแต่ว่าแต่ถ้าอยากกินรสชาติเนี้ยที่มาอยู่แล้วอะ เมนูที่ฉันชอบมากคือร้านฉันชอบกินขนมจีนอยู่แล้ว
อืม อืม เพราะว่าไม่เผ็ดแต่ก็ได้นะคำที่สองก็มานะ
อืม
เหรอแล้วคนใส่พริกป่นป่ะ
เผ็ด
ยังไม่ได้ใส่ไม่ใส่แล้วแหละ
ข้นจนแบบว่าต้องตักน้ำเพิ่มอ่ะ
สั่งน้ำต้องสั่งน้ำอ่ะ
ใช่พี่
จัดไป กับน้ำจุกๆโอ้ความข้น
อือหือม้วน
หมุนซะ
แล้วแบบความความข้นมันก็จะเข้าไปในเส้น
ม้วนขนาดนั้นนะแล้วก็กินเข้าไปแล้วสะบัดเข้าตานะ
อืม
ไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ป้องกันเดี๋ยวเดี๋ยวพีหน้าให้แม่แกะสูตรละแกะสูตรนะแม่
โอ้โห
แต่สุดเลย
นึกภาพออกเลย
เจ๊ไฝ เดี๋ยวเราใส่แว่นกันหมดเลยทุกคน
คือนั่นอะไรอ่ะครับเอ่อยังงงอยู่เขามาตั้งเดย์เลย
กินกุ้งกินกุ้งจะหน่อยเดี๋ยวมาลองกินกุ้งเผาไปด้วยดูซิว่าเข้าไหม
กุ้งเหรอ
โอ้กินด้วยกันได้
โดนไหม นี่อันนี้อันนี้ดูนะ
โอ้ขนมจีนน้ำยากุ้ง แต่เป็นกุ้งเผาด้วย
ยังไม่มีคนทำด้วยนะมีปะ
อืมเอาอีกอร่อยอุ้ยอร่อย <laughs> อร่อยอร่อย
วิธีการกินวันนี้นะฮะนี่กันเชียงโค
แล้วยังไงต่อ
อืม
หัวหัว
เอาอีกแล้วนะไอ้ก๊ออุ้ยขอบ้างอ่ะแบงค์อ่ะ
หมูตอนเปล่า
อุ้ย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 
ไอ้หมูตอน
เอาจะไม่ว่าได้ไงก็ดูพี่กินดิ
โห
นี่มาแล้ว
โอ้โห
สมควรแล้วแหละที่เขาว่าสมควรแล้วแหละ จะกินอย่างนั้นน่ะ
มาแล้วเอา น้ำมันปูมันกุ้ง
เหรอเหรอเหรอขอหน่อยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหน่อย
แล้วไหนจะน้ำซอสที่ลงไปอีก
อ่า เดี๋ยวอย่าพูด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 เดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อยฉันขอ
แม่ตักเนื้อปูลงไปด้วย
อ่ะฉันกินน้ำขอขอกินความมันก่อน โห
ยังไงยังไง
มันไม่เข้าปากเลยโหแล้วอ่ะ
โดนแน่นอน
เออมันเข้าอ่ะ คือเพราะฉะนั้นถ้าใครทำนะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยลองซื้อกุ้งมากินดู
ได้เมนูแปลกแล้ว
นัวด้วยแล้วก็หัวกุ้งอ่ะ
เอาขายเลย น้ำยาปูมันกุ้งนะหัวมันเอ่อหัวกุ้งเงี้ยแต่ไม่กินกับขนมจีนกินกับหัวกุ้งอะ
น้ำ เออ
วางเป็น
เป็น
เป็นช็อต
ฉาก
ช็อตเหรอเป็นช็อต
เป็นช็อต
เออวางเป็น
เหรอ
น้ำยาปูหัวกุ้งช็อตละสองบาท
ฉากเลย
กุ้งฝอยเหอะในคลองอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าแบบพริกพริกแกงใต้อะแม่เขาจะแบบสั่งมาแบบเผ็ดมากๆเลยเออแต่ว่าไม่เป็นเผ็ดที่กำลังดีแบบถูกปากพวกเราแล้วเรากินกันได้แบบกินได้เรื่อยๆครบ
ร้อน
ว่า
รสรสชาติถูกปากถูกใจโอเคไหม
โอเคเลย
เมนูต่อไปถ้าอยากให้เมย์ทำอยากทำอะไร
ข้าวคลุกน้ำพริกมันกุ้ง
เฮ้ย
โอ้โห กล้านำเสนอแล้วตัวเองไม่กินกุ้ง
มันปูก็ได้
อยากเห็นเหรอ มันบัว
ใช่
ข้าวผัดน้ำพริกมันปูอย่างเงี้ยเหรอ
ข้าวคลุกน้ำพริกพี่
อ๋อน้ำพริกเอาน้ำพริกลงไปคลุกเลยใช่ไหม
น้ำพริกมันปู ใช่แล้วก็มันปู on top ข้างบน
พากันไปตรวจคอเลสเตอรอลทั้งบ้าน เป็นไงทุกคนเมนูน่าสนใจไหมถ้าเกิดอยากดูแล้วก็อยากชิมลองคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากดู
เออเดี๋ยวพาไปซื้อถึงตลาดก่อนเพราะว่าไข่ปูแบบอย่างเดียวหายากเหมือนกันใครรู้พิกัดว่าไข่ปูแบบขายแยกต่างหากเนี่ยมีขายที่ไหนนะคอมเมนต์บอกทีนะเผื่อจะได้แบบในกรุงเทพนะเผื่อจะได้ไม่ต้องไปถึงแบบทะเลจริงๆนะครับ
เพราะเพราะว่าปกติเวลาที่เราไปซื้อของสดที่จะมาทำกันอ่ะเราก็จะไปบางแสนกัน
อ่างเถิดเทิงอ่ะ
อ่างศิลา
ใช่ ตึงตึงมีเรื่องแล้ว เลยไหมฮะ
อร่อย
เฮ้ยเปิดชอบ สำหรับก่อนจบนะผมมีทริคหนึ่งอย่างจากแม่เอ๋นะฮะสำหรับเมนูนี้นะฮะก็คือขนมจีนน้ำยาปูเนี่ยอะไรที่สำคัญสุดและห้ามพลาดเด็ดขาดไหม
อ่าสำคัญสุดคือการคนการคนน้ำยาเนี่ย
ครับ
อย่าปล่อยทิ้งไว้ตั้งไฟอ่อนเกือบกลางอ่ะแล้วก็คนตลอดเวลาต้องคนตลอดเวลาอย่าปล่อยให้เครื่องแกงอ่ะอยู่ก้นหม้อ
อ่า
อืม
เพราะมันจะทำให้ไหม้ถ้าไหม้แล้วก็คือจบเลยทุกอย่างจบเลยไม่ทำอะไรไม่ได้กินก็ไม่ได้ด้วยมันจะกินมันจะออกเองแก้อะไรไม่ได้เลยถ้าเป็นแกงใต้นี่ไม่ต้องคนนานเอาแค่เดือดเดือดสุกเดือดสุกพอจบเท่านั้นเอง
แก้อะไรไม่ได้แล้ว
ก็คือทำขนมจีนน้ำยาปูต้องหมั่นคนนะคะแต่จะบอกว่าอย่างที่แบบเรากินกันโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยและบางคนเนี่ยอาจจะปรุงตามสูตรเราที่เราให้ไว้ด้านข้างแล้วไม่ถูกปากนะคะบอกทุกครั้งบอกทุกคลิปว่าให้ balance สูตรตัวเองให้ balance รสชาติตัวเองให้เข้ากับปากตัวเองคุณจะได้อร่อยทั้งมื้อเลยนะคะ
อืม
เออแล้วโค้ชมีอะไรจะฝากไหม
มีครับเสื้อยืดง่ายๆใช่
มีขายยังหรือว่ายัง
ยยังครับแต่มี แต่ทำ
แต่มีตัวแรกนี้ตัวแรก
ใช่เดี๋ยวให้ไปติดตามในเพจน้าค่อมแอร์เฟสกับ add ไลน์น้าค่อมไว้เลยเดี๋ยวมีโปรโมชั่นแล้วเสื้อดีดูดูดิคนบางคนจะไม่ชอบคอเสื้อแบบยืดอยู่ไว้
อ่าอ่าอันนี้ไม่ยืด
เออ
เนี่ยนั่งหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยดูสิ
แน่นอน
เสื้อดี
อันนี้คอหรือเชือกเนี่ย
อันนี้ดี
เสื้อดีดีมาก
เก็บไว้ใส่เอง
นั่นแหละก็จะเก็บไว้ใส่เองนะ เอาเอาช็อตหน่อย
โอเคค่ะยังไงก็ฝากนะคะแบร์เฟสด้วยนะคะเสื้อของน้องโค้กนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบถูกใจนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะคะทุกคน
ส่วนใครนะฮะที่สงสัยว่าตาผมเป็นอะไรนะไม่ต้องสงสัยนะครับผม <laughs> ไปแล้วจบแล้วครับคลิปนี้กับรายการ
ไอ
ไอ้ซัด
ซัด
ไอ
แบง
แบงค์ซอ
โซ
โซ
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ย บาย
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย